สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Terraria Diary ซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงบอสตัวนั้นๆ และทำความรู้จักกับมันให้มากขึ้นนะครับ แต่ในวันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่บอสนี่หว่า ใช่ครับ มันไม่ใช่บอส แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความน่าสนใจ และมีความสำคัญมากในช่วง hard mode ช่วงต้นๆนะครับ และนั่นผมกำลังพูดถึง wyvern อยู่ และแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปต่อสู้กับมัน มาทำความรู้จักกับมันกันก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลของมินิบอสที่มีชื่อว่า wyvern นะครับ มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ใหญ่โต และมีรูปร่างคล้ายมังกร ได้ถือกำเนิดมาในช่วงเดียวกันกับที่วิญญาณเก่าแก่ได้ถูกปลดปล่อย ซึ่งก็โดยฝีมือของเรานั่นเองนะครับ ที่ผมบอกว่ามันคล้ายมังกรเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นปลานะครับ จะเรียกว่ามันเป็นปลาก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะข้อมูลที่ Angler ให้กับเราเนี่ย จะบอกว่ามันเป็นลูกอ๊อดนะครับ ซึ่งมันมีชื่อว่า Wyvern Tail นั่นเอง และที่สำคัญเจ้าลูกอ๊อด Wyvern Tail เนี่ย ก็ได้กำเนิดจากพลังแก่นแท้ของ Terraria นั่นเองนะครับ นอกจากนี้บางคนยังได้บอกว่ามันมีความสามารถที่จะพูดเป็นภาษามนุษย์ได้ และเดิมทีแล้วมันก็เป็นสัตว์ที่มีความเป็นมิตรมากๆนะครับ แต่ด้วยพลังด้านมืดไม่ว่าจะเป็น Corrupt หรือ Crimson ก็ทำให้นิสัยของมันเปลี่ยนไปทำให้มันดูโหดเหี้ยม และโกรธเกรี้ยวผิดปกติ ซึ่งสาเหตุที่มันบินได้เนี่ย ก็น่าจะมาจาก Soul of Flight หรือว่าวิญญาณแห่งการบินนะครับ ได้เข้าไปสิงที่ตัว Wyvern Tail และทำให้ตัวของมันใหญ่ขึ้น และสามารถบินได้นั่นเองนะครับ เกร็ดเล็กน้อยสำหรับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ ความจริงแล้ว wyvern ตัวนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากมังกรฮาคุ จากหนังแอนิเมชันญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Spirit Away นะครับ โดยรูปจะเป็นแบบนี้เลย และในเวอร์ชัน 3DS เราจะไม่ได้ต่อสู้กับ wyvern ธรรมดานะครับ แต่มันจะเป็น wyvern ที่เป็นลักษณะสีเหลือง โดยมันจะมีชื่อว่า Arch Wyvern ซึ่งลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยข้อมูลของ wyvern นั้น มันจะมีเลือดอยู่ที่ 8,000 ไม่สามารถถูก knock back ได้ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 160 มีพลังป้องกันอยู่ที่ 10 เมื่อฆ่าแล้วจะ drop เงินอยู่ที่ 2 ทองนะครับ ซึ่งวิธีการพบเจอมันก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เราขึ้นไปอยู่บนฟ้านะครับ ที่ที่เราสามารถเจอฮาปี้ได้นั่นแหละ wyvern ก็จะโผล่มาทำร้ายเราเองนะครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะพบเจอได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นอยู่ในโหมด hard แล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกำจัดมันกันดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นบอสที่ อย่าเรียกว่าเป็นบอสเลยดีกว่าครับ หลายๆคนชอบเรียกว่าเป็นมินิบอส แต่ว่าถ้าไปอ่านใน Terraria Wiki เนี่ย มันจะถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดในช่วง hard mode นะครับ ซึ่งแน่นอน วิธีการหาที่ได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเรามารอด้านบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยว wyvern มันจะมาเองนะ นี่ไงมาแล้วโอ้ยรีบจัง โอ้ย ซึ่งการโจมตีของมันก็จะมีแค่อย่างเดียวนะคือมันจะพุ่งชนเรานะครับเอ้ยเรียบร้อย ไวมากเลยไวอย่างโกหกเมื่อเราฆ่าแล้วมันจะ drop Soul of Flight มานะครับซึ่ง Soul of Flight เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในช่วงต้นนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถเอาไปทำเป็นปีกได้นั่นเองซึ่งปีกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในช่วง Hard Mode นะครับเพราะว่ามันสามารถจะทำให้เราเนี่ยบินไปที่ไหนก็ได้ได้อย่างสะดวกมากๆซึ่งแน่นอนผมจะไม่ได้ฆ่าแค่ตัวเดียวแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะรออีกสักแป๊บหนึ่งรอให้ wyvern ตัวต่อไปมาแล้วก็จะมากำจัดมันนะครับอ่ะผมลองไม่ใช้ Stardust สิมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วผมจะใช้แค่อันนี้เลยนี่มันเป็นคริสตัลนะครับที่มีชื่อว่า Crystal Staff นะครับนี่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย มาอย่างรวดเร็ว แล้วก็หายไปอย่างงงๆโอ้120หนึ่งที ไปอึ๊บลบลบโอ้โหไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยครับ เก็บเงินก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันนะฮะซึ่งนอกจากว่ามันจะ drop ในส่วนของตัว Soul of Flight แล้วนะครับถ้าเราอยู่ในวันที่ลมมาเนาะก็คือ Windy Day นะครับในเกมเขาเรียกอย่างนั้นมันจะมีโอกาส drop ว่าวของ wyvern ด้วยนะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ได้มีให้ทุกคนได้ดูนะครับยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าละกันนะ วายมันมาอีกแล้วโอ้ย รีบนักใช่ไหมโอร่ามันเลยโอเรอ โอเรอ รีบจังเลยโหมาแล้วก็ตาย เศร้าจังเลยนะนายเนี่ยซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับคืออาจจะไวนิดนึงนะเนื่องจากว่าผมอยากจะลองทำข้อมูลของสัตว์ประหลาดที่เป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาบ้างนะครับเพราะว่าก็มีบางคนเรียกร้องเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากจะให้ลองทำสัตว์ประหลาดทุกตัวเลยว่าสัตว์ประหลาดทุกตัวเนี่ยมันมีข้อมูลมีที่มาที่ไปยังไงซึ่งเอาจริงๆนะครับมันไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีข้อมูลไม่ได้เยอะเท่าที่คิดนะครับแล้วก็ด้วยจำนวนสัตว์ประหลาดที่มันมีเยอะมากๆนะครับผมคงทำไม่ไหวนะครับยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยละกันนะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยังเพราะไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม